สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผม นำภาพสวยๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ เป็น สถานที่ จัดสวน ดอกไม้นะครับ ที่สวยงามนะครับ อยู่ที่หน้าอำเภอภูเรือนะครับ ตอนนี้ได้ ยังไม่ถึงวันจัดงานนะครับ แต่ว่า ได้ ทางส่วนที่เขาดำเนินการจัดงานนั้นได้นำ ดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นต้นคริสต์มาสนะครับ สีแดง เต็มไปหมดเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่ อยากจะมาท่องเที่ยวที่อำเภอภูเรือนะครับ ตอนนี้มีดอกไม้สวยๆนะครับ ได้จัดวางไว้อยู่ติดถนนเลยครับ หน้าอำเภอ ภูเรือนะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือ จังหวัดเลยนะครับ ก็ได้ ถ่ายภาพนะครับ เพื่อที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้กับ ท่านผู้ชมนะครับ ที่สนใจอยากจะมาท่องเที่ยวในช่วง วันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ หรือจะเป็นช่วง วันคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดที่สนใจที่อยากจะมาท่องเที่ยว กับสวนดอกไม้สวยๆ กับวิวบรรยากาศ งามๆอย่างนี้นะครับ สวยงามแบบนี้ แวะเวียนผ่านมานะครับ ก็แวะมาชมความสวยงาม กับถ่ายภาพหรือเที่ยวชม ที่หน้าว่าการอำเภอภูเรือได้เลยนะครับ ผมจะให้ชมบรรยากาศความสวยงาม ไปเรื่อยนะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านใดสนใจนะครับ ที่ติดตาม ในช่องของผมอยู่นะครับ ผมก็จะทำ คลิป ลักษณะเต็มนะครับ ที่เขาได้จัดงานเรียบร้อยแล้ว สวนดอกไม้ได้จัดลง ในพื้นที่ทั้งหมดแล้วนะครับ ผมก็จะมาถ่ายทำให้ ได้รับชมกันต่อไปนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจก็ อย่าลืมกดติดตาม ไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปสวยๆ ดอกไม้ ที่สวยงามแบบนี้นะครับ จะได้ติดตามดูต่อไป นะครับ เดี๋ยวให้ท่าน ผู้ชมนะครับ รับชมบรรยากาศอย่างต่อเนื่องไปเลยนะครับ